สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูบ้านสวนนะคะ อยู่ที่ตำบลบางงามอำเภอศรีประจันต์จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ เนื้อที่ทั้งหมด 3 ไร่ 1 งาน 21 ตารางวานะคะ มีโฉนดครุฑแดงค่ะ เป็นโฉนด 2 ใบนะคะ ใบแรกเป็นเนื้อที่บ้าน 313 ตารางวานะคะ ส่วนใบที่ 2 เป็นที่ดินเปล่าค่ะ ตอนนี้ทำนาอยู่นะคะ เนื้อที่ทั้งหมด 2 ไร่ 1 งาน 80 ตารางวาค่ะ ราคาขายเจ้าของขายในราคา 1,650,000 บาท ราคานี้นะคะค่าหักโอนค่าภาษีเจ้าของออกเองทั้งหมดค่ะ ในพื้นที่นะคะเป็นบ้านชั้นเดียวยกใต้ถุนสูงค่ะ มีคูน้ำในพื้นที่ค่ะ มีบ่อบาดาลปลูกต้นไม้นะคะ เป็นผลไม้ มีมะนาว มีขนุน มีมะม่วงนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ เป็นพื้นที่นานะคะ สามารถทำเป็นสวนเกษตร ไรนาสวนผสมหรือจะเลี้ยงปลาได้นะคะ ขุดบ่อเลี้ยงปลาก็ได้นะคะ ไฟฟ้าประปาพร้อมค่ะ มีเพื่อนบ้านนะคะ ห่างจากวัดหนองเพียนประมาณ 1 กิโลเมตรนะคะ แปลงนี้ เดินทางจากกรุงเทพมาถึงที่ดินแปลงนี้ระยะทางประมาณ 110 กิโลเมตรค่ะ
เรียนจบ กลับไปทำงาน
สนใจนัดดูที่ดินนะคะ หรือสอบถามเพิ่มเติมตามเบอร์โทรข้างล่างนี้เลยค่ะ
นอนกอดเขา ป่าเสือดาวจะเข้าไปแลกเพลิน พอพักผ่อน กลางวันร้องเพลงดังลั่นมากับเสียงมือ พอตกเย็นแล้วเขา